กดไปจังซี่พี่น้อง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ คอใหญ่ตึกคอใหญ่ คอใหญ่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ตึกตึกตึกพี่น้องปลาดุกโอ้โอ้โอ้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกคนใหญ่เลยพี่น้อง ปลาดุกคนใหญ่เลยเห็นบ่ พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดก่อน คือเลยพี่น้องโอ้ตึกอีกแล้วน้องนั่นเห็นแต่หัว เห็นบ่ โอ้ใส่งามใส่งามใส่งาม โอ้นะ โอ้ใส่บึก นี่ครับพี่น้องเหยื่อเขียด รอบเดียวครับพี่น้องกัดหลายครับพี่น้องแต่บ่ติดกัดหลายครับ จนใส่เหยื่อเขียด สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมาพบกับผมคือเก่าครับกับเปียกวัยรุ่นทำกินเนาะพี่น้องมา วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้องใส่ตามฤดูกาลเนาะ นี่ปลา ช่วงปลามันเริ่มเริ่มลงแล้วครับพี่น้องช่วงน้ำไหล เขามันก็เริ่มถอกออกแล้วครับพี่น้องวันนี้ใส่ เหยื่อเขียดครับพี่น้องเขียดอีโม่ครับไปซื้อเหยื่อเขียด ไปซื้อเขียดมาครับพี่น้อง ในตลาดมามาใส่เบิ่งเพราะใส่ใส่เดือนมันมันเริ่มบ่กินแล้วพี่น้อง มันเริ่มหมดกินเลยผมเลยเอามาใส่ เปลี่ยนไปซื้อเหยื่อเขียดมาใส่เบิ่งพี่น้องปลาเดี๋ยวนี้มันใหญ่ดี มันขึ้นในตัวใหญ่ๆลองมาใส่เหยื่อเขียดมาครับพี่น้อง ไปครับ ลองเบิ่ง ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปครับพี่น้อง ข้ามทีมแล้วครับพี่น้อง นี่ก็หาโมงเกือบหกโมงแล้วไปลองลอง ลองลองเหยื่อเขียดไหม เบิ่งครับพี่น้อง ว่าถ้าใส่เหยื่อเขียดมันจะกินดีบ่ เห็นแถวบ้านเขาใส่เหยื่อเขียดแล้วเขาได้โตใส่มันงามเลยไปพี่น้องลองเบิ่งครับไปครับ ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ไปครับพี่น้องไป มาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะผ่านบ่ งั้นอนุญาตใส่เบ็ดให้แล้วก่อนเด้อพี่น้องเริ่มค่ำแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่เบ็ดให้แล้วก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับ หารุ่นกันทีเดียวเลยครับพี่น้อง เมื่อกี้ใส่ ได้แค่สามหลังเองถือปลาคอตัวนึงพี่น้อง กิน ก็เลยไม่ได้ทายครับ เกาะตรงปากมันเลยพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้องตอนนี้ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับไป เข้าไปกินข้าวกินปลาอยู่บ้านก่อนครับพี่น้องแล้วค่อยเข้ามายามไปครับพี่น้องโอ้ยครับ ค่ำแล้ว ไปครับ ไปครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาสองทุ่มแล้วครับพี่น้องในเวลายามเบ็ดแล้วครับไป ลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าจะมาปันใดครับพี่น้องไปครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับเห็นแต่ปลาดุก เห็นแต่หัวปลาดุกนะ ไป ไปครับพี่น้อง น้ำไหลพี่น้อง ไปครับ ยังเหนียวบวมเลยพี่น้องเว้ย ไปครับพี่น้อง ตึกตรงนี้ ตึกตรงนี้พี่น้อง โอ้โหหลุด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  ตึกตรงนี้ตึกตรงนี้ นี่ใส่งาม ใส่งามพี่น้องใส่งามนี่แหละเหยื่อเขียดดีตรงนี้แหละพี่น้อง ใส่เงี้ยก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง เหยื่อเขียดครับพี่น้อง ได้ผลได้ผล นี่ครับเหยื่อเขียด เขาท้าเลยพี่น้องเขาท้า ใช่ไหม ไปครับพี่น้อง ลุยต่อ ไปครับพี่น้อง ลุยต่อ อู้มีแต่ห้อยกินพี่น้องแต่พอถือครับ คุณลอยอยู่ นี่ครับพี่น้อง ตึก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  โอ้โห ใส่งาม ดำปีเลย แต่รุ่นนี้แหละหลายพี่น้องเอ้ย ที่กินน่ะ เขียดมาพ่อพี่น้องเราเขียดเอาเขียดมาหน่อยโพด เขียดหมด คุณไปแล้วกัน โอ้ กดไปยังสี่พี่น้อง ตะคอไงตะคอไง คอไงนี่บ่พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ใส่ใส่ใส่ ใส่บิ๊กเลยใส่บิ๊กเลย ปลาคอนพี่น้อง นี่ครับใส่งามใส่งาม สี่โตแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หาอยู่เขียดเอ้ยพี่น้องนี่เขียดหมด เขียดหมดเกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ว่าอยู่เบ็ดคือมันไปยังสี่วะ ใส่เงี้ยก่อนพี่น้องใส่เงี้ยก่อน ไปครับ เอาหลังนี่คือเป็นอย่างนี้พี่น้อง หลังนี่คือเป็นอย่างนี้ โอ้ยหมดติด โอ้โห ขึ้นสูงเลยพี่น้องโอ้ยเหยื่อหมด ไปครับพี่น้อง เอาเบ็ดคันนี้เป็นยังสั้นๆโอ้ถืออีกแล้วน้องนั่นเห็นแต่หัว เห็นบ่ โอ้ใส่งามใส่งามใส่งาม โอ้นะ โอ้ใส่เบ็ดใส่เบ็ดใส่เบ็ด นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหมานหมานหมานเลย มันจะอ้วนเลยพี่น้องปวดปาก นี่พี่น้อง จำๆเลย เหยื่อเขียดครับพี่น้องอื้อ กินดีเกินขาดเลยพี่น้องเลย อู้อู้อู้ เกือบตกน้ำพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้ซะ เกือบ ได้แล้วบ่ได้อยู่ ขอโทษ โอ้เหยื่อบ่ได้เอาเหยื่อมา น้อยโพดพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ มืออื่นก่อนมืออื่นก่อน ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องตอนนี้ก็ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยามรอบเดียวพอเลยครับไว้มาเรื่องมืออื่นครับ ไปเบิ่งผลงานครับพี่น้องเบิ่งผลงานครับเหยื่อเขียดว่า สิมาปันใดครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องเหยื่อเขียด รอบเดียวครับพี่น้องกัดหลายครับพี่น้องแต่บ่ติดกัดหลายครับ จนใส่เหยื่อเขียดหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับพอได้อยู่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ เหยื่อหมดครับ ไม่ได้เอาเหยื่อเขียดไม่ได้เอาเขียดมาหลาย ว่าแต่มันสิบกินปันนี้ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องสิเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องถ้าลุ้นเบิ่งมืออื่นเศร้าเลยพี่น้องว่าจะมีแต้มเพิ่มอีกบ่ไปครับ ดึกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีสวัสดีครับตอนเช้าครับไปพี่น้อง ได้เวลาลือเบ็ดแล้วพี่น้องพอดีเพิ่งมาจากกรีดยางครับพี่น้องก็เลยมาสายๆเนี่ย ไปลอง ลือมาลือเลยก็เลย มาลือเบ็ดเลยครับพี่น้อง ที่ใส่ไว้มือเมื่อวานเมื่อคืนยามได้ ได้หาตัวครับกับปลาคอตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เอาไปดิใส่เหยื่อเขียดครับไป ถ้ารุ่นตอนเช้าเบิ้งพี่น้องว่า จะมีแต้มเพิ่มบ่หรือจะมานปันใดครับ ไปครับพี่น้องลุยครับ ไปครับ ใส่เหยื่อเขียดจะมันบ่เมื่อคืนนี้ได้หาตัวครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆอยู่ อือหือผมว่าที่เอาเขียดมาใส่อยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเวลาก่อนพี่น้อง ว่าว่างบ่ว่างก็จะใส่มาใส่แต่หัวค่ำ ตึกตึกตึกพี่น้องปลาดุกโอ้โอ้โอ้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกคนใหญ่เลยพี่น้อง ปลาดุกคนใหญ่เลยเห็นบ่ พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดก่อน คือเลยพี่น้องคือเลย ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกเลยครับนี่ นี่นี่นี่ตีน้ำอยู่โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้หลุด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  โอ้โอ้ โอ้โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้ยมาเลิก เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้อง ปลดปลาก่อน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับใส่งาม งามบ่พี่น้องงามบ่ อ้วนเลยครับ เดี๋ยวปลดก่อน นี่ครับพี่น้อง หมานบ่หมานบ่ครับ หลังที่สองเลยครับพี่น้องหลังที่สองครับเหยื่อเขียดนี่เห็นผลนี่อีหลีครับ หน้านี่มันกินเหยื่อเขียดแล้วครับพี่น้อง แต่หายากครับผมต้องไปซื้อครับพี่น้อง ต้องไปซื้อเอาตลาดในตลาดถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง ผมลองซื้อมาสองถุงเบิงมาใส่เบิง คืออยู่กินดีครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่กินดีครับ เอาเอาเหยื่อเขียดมาหน่อยพด ต้องลือเบ็ดออกกลับบ้านนำไปครับพี่น้อง ลุยต่อ ไปครับ ไปต่อ กินดีครับพี่น้องเหยื่อหมดทุกโตเลย ไปต่อครับพี่น้อง นี่ดิ อู้ตีกันทึ่งเลยพี่น้องเลย มีแต่หลุดกินดีครับกินทุกหลังเลย ตึกตึกตึกพี่น้องตึกตึกนะ เห็นปะโอ้โอ้โอ้ โอ้ดิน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  ดินบ่ตัวที่สองพี่น้อง บ่ค่อยใหญ่ครับนี่รุ่นนี้ละหลาย นี่ครับ มา ปลดปลาก่อนพี่น้องปลด ไปครับพี่น้อง นี่ครับ กินดีครับพี่น้องเหยื่อเขียดนี่มันหนามากินแล้วเนาะพี่น้อง ตัวที่สอง ไปพี่น้อง ไปต่อครับ ไปครับพี่น้อง ผมเบ็ดโยกเบ็ดโยกพี่น้อง นี่ดอกจุกปลาไล่ไล่ อู้อู้นี่ นี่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 ตัวที่สามอู้สองหลังติดเลยพี่น้อง อู้หมานหมานหมานแล้วหมานแล้วสองหลังติด ใส่งามสองหลังติดเลยพี่น้องสองหลังติดเลย เอาเลยพี่น้องเฮ้ยขาวโจโละเลย นี่นี่พี่น้อง ตัวที่สองตัวที่สามครับ เหยื่อเขียดนี่เหยื่อกันเทพเลยนะพี่น้อง สุดยอด คมคมเลยโอ้พี่น้องถุงละห้าสิบบาทนี่ผมเอามาใส่ถุงหนึ่งครับ คุ้มครับคุ้มแล้วครับ ไปพี่น้องไปต่อครับ ไปครับพี่น้อง ไปต่อ มาสายน้ำละ กลัวปลาหลุดอยู่ อู้ตัวนี้ตีกันทึ่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เละหมดปลาดุกเอ้ยพี่น้องกินแบบนี้ ไปครับพี่น้อง ไปต่อ แต้มเพิ่มบ่ อู้กินคักเลยพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้องอย่าบาดมือครับพี่น้องโอ้ยเจ็บเลย ครับ นี่มด อู้ตีกันคืนเลย ไปครับพี่น้อง โอ้ถึก ถึกจนเหลืองพี่น้องเอ้ย นี่ครับเออถึกจนตาย ไปเดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน ถึกจนเหลืองตาย ตายจนเหลือง ใส่งามเลยพี่น้องเลยนี่ ตัวที่สี่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปต่อ ไปครับพี่น้อง ไปต่อครับ โอ้ มีแต่กินหมดเลยครับพี่น้อง แต่ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้ก็ ดูดิ กินดีคักเลยเนาะ เขียดนี่ เดี๋ยวยามแรกนี่มาใส่ใส่กระเทิงนี่อีกแล้วพี่น้อง แจมือ ลือเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ลือเบ็ดเสร็จแล้วครับ เบ็ดก็ประมาณสี่สิบหลังกว่าหลัง ไปพี่น้องเบิ่งผลงานครับโอ้ผลงานใส่งามๆอยู่พี่น้องสี่โต นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกมีแต่ใส่งามๆเลยพี่น้องเว้ย นี่ ยามแมลงผมว่าผมจีมาใส่ข้างเทิงนี่ครับพี่น้องข้างเทิงคือจะมีปลาตัวใหญ่อยู่ เมื่อกี้เมื่อเมื่อวานผมใส่ฟังนี่ นี่ ใส่อยู่นี่ นี่ตอนแรกผมว่าจะใส่ข้างเทิง ไปครับพี่น้อง ก็สายแล้วครับพี่น้องไป ได้สี่ตัว บดีมาสายนำละ กินดีครับพี่น้องกินติดดี รุดกระหลายพี่น้อง ส่วนมากเหยื่อเขียดกินเละๆ ผมว่าคือสิมีปลาดุกหลายพี่น้องที่กิน ไปเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวมาแก้มือไหมพี่น้องไป ไปผมเพียงวัยรุ่นทำกินกะลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบายครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว